อ้าวคนขายก็ขายไป ต้มก็ต้มไปข้าวโพดนั่น
เฮ็ดคอนเทนต์ให้ลูกไปแน่เขาบอก
เออเลี้ยงสวยๆอ่ะ
ได้ยินบ่เฮ็ดคอนเทนต์ให้ลูกไปแน่นี่พร้อมกันนี่
อ่า จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะชาวเรียวครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะนะคะ ตอนนี้เฮากำลังเห็นอย่างย่าเฮากำลังเห็นอย่างซอยเบาเนี่ย
กำลังแจกข้าว
กำลังแจกข้าวเนาะจากอีหยังข้าวนี้ได้มาแต่ไส
แจกข้าวให้
ได้มาแต่จีตำเกาะแม่นบ่
ก็ แม่น
ได้มาแต่จีตำเกาะตำเกาะส่วนกลางของจังหวัดอุบลเฮานั่นบ่
แม่น
แม่นบ่เออบอกบ่ถูกเนาะเพราะว่าจีตำเกาะในอ่าจังหวัดเมืองอุบลเฮามันก็หลายหม้องหลายบ่อนเนาะก็บอกบ่ถูกเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้อ่าจิตอาสาของเราผู้ไปรับข้าวมานะคะ จิตอาสาอสมนะคะ ผู้ไปรับข้าวมา ต่อจาก เกินต่อจากหยังล่ะเพิ่นเอิ้นไปเอานั่นล่ะเอิ้นไปเอาคูปองแล้วก็มาแจกคูปองให้ไทบ้านทุกคน
ให้ชุมชน
นะคะแม่นให้ชุมชนเฮาถือคูปองมาแลกเอาข้าว เรียงแถวกันมาจั่งซี้น่ะพี่น้องตามที่ให้เห็นนี่เนาะค่ะเนาะ
ชุมชนหยังล่ะคือบ่บอกเพิ่น
ชุมชนอ๋อชุมชนท่าวังแดงจ้าจ้าชุมชนท่าวังแดงนะคะใกล้กับโรงเรียนเบญจมมหาราชแม่นบ่
เออ อืม อันนี้เฮ็ด
นี่ล่ะค่ะทุกคนนะจ๊ะเรามาทำคอนเทนต์ทำคลิปยาวให้ดูนะจ๊ะ กับคลิปแจกข้าวสารเป็นข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะก็จะต่อแถวกันยาวต่อแถวที่หน้าร้านเจ้าของช่องนี่ละจ้านะคะหน้าบ้านเจ้าของช่องนี้เองนะคะ นะคะเรามาทำคอนเทนต์ให้ดูนะคะ ความยาวไม่ยาวหรอกนะคะก็จะประมาณสองนาทีนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มีเพื่อนๆเข้ามาสนับสนุนคลิปของเรานะคะขอบคุณผู้ที่กดไลค์นะคะหรือว่ากดแชร์ให้นะคะขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปทุกท่านจ้า